ยังไงก็ขออวยพรให้ทั้งสิบดวงตาที่อยู่กับธนาภาวันนี้นะคะ สุขภาพร่างกายแต่ระบบจ้ะเนาะ เนาะเราก็พยายามที่จะ ทำให้เพื่อนมีกำลังใจมากที่สุดคือดูขึ้นไปเลยถามตอบถามตอบแล้วพอเราคลิกเข้าไปในค่าแดชบอร์ดมันก็จะขึ้นจอลิงก์หน้า ไลฟ์เลยเนาะ <laughs> ขอให้รวยค่ะขอให้รวยขอให้รวยรวยแล้วไม่เป็นไรค่ะเนาะ คุณเชฟงอทักทายคุณกำพลค่ะสบายนะคะ อ่าจะพยายามไลฟ์สดยืนยันตัวตนทุกอาทิตย์นะคะแต่ว่าต้องรอ อ่าค่าแดชบอร์ดแจ้งรับชมอยู่ทักทายพูดคุยกันได้นะคะสานสัมพันธ์จับไม้จับมือกันได้นะคะเนาะ สู้ๆนะคะอ๋อ บอกว่ายากแต่หาคอนเทนต์ มาลง ครับช่วงนี้อืม คอนเทนต์ ยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณเพื่อนๆที่เข้ามาคุย พูดคุยกันทักทายยามบ่ายนะคะ ทั้งมือเก่าแล้วก็มือเข้ามาทักทายพูดคุยในห้องไลฟ์สด ยังไงจะกลับ ไปเยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากเลยค่ะคุณเจเจค่ะไลฟ์สดจากโคราชนะคะ อืม ว่า อ่าลองเปลี่ยนจากการชมจากหน้าฟีดนะคะ หน้าฟีดเรานะคะเป็นเนื้อหาที่ที่เรากดเข้าไปชมเนาะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ได้เลยนะคะได้เลยนะคะ อ่าระเบียบไม่มีสิถึงสองรอบ <laughs> จริงๆเอาถ้าอันไหนไม่เห็นก็ไม่เห็นนะคะอันไหนเห็นก็คือเห็นนะคะคนสวยเนาะที่บ้านจ้ะ เนาะสำนักงานที่บ้านเนาะวันนี้ก็ แอบงานนิดหน่อยพอดีงานส่วนใหญ่ที่ทำค่ะฉันไม่ได้ขึ้นหลายวันเลยเนี่ยอาทิตย์หนึ่งได้แล้วนะเนี่ย อืม มาค่ะระเบียบทักทายเชฟเงาะนะคะระเบียบทักทายคุณกำพลนะคะเนาะ เนาะอยากให้ขึ้น มีเพื่อนที่จะขึ้นไลฟ์สดพร้อมๆกันน่ะเหมือนเรา คือเดินไปพร้อมๆกันนะคะมันง่ายขึ้นนะคะค่ะตามสะดวกค่ะปกติน่าจะเห็นนะคะเพราะว่าเพื่อนๆเห็นทุกคอมเมนต์เลยอ่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่อ่าคุณเจเจขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณเจเจเมื่อเช้าที่นี่ตกกทม เคยลงแล้วระบบลืมนะคะ สวัสดีคนสวย ระเบียบสีสันงามจ้าเอ แวะมาส่งกำลังใจ สวัสดีจ้าคุณจำเริญนะคะ คุณจำเริญก็ทักทายคุณกำพลค่ะนะคะ คุณกำพลก็ทักทายพี่เชฟเงาะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่งกำลังใจครับ สวัสดีค่ะ คุณจำนง ยินดีต้อนรับค่ะมานะคะ เพราะว่าเคยไลฟ์ไปก่อนค่าแดชบอร์ดแจ้ง แล้วเขาให้ขึ้นไลฟ์ใหม่ค่ะ <laughs> เนาะก็เลยต้องรอเขานะคะ คุณจำเริญทักทายคุณกระหนกรัตน์นะคะ สวัสดีครับ คุณระพีพัฒน์ก็สวัสดีคุณอาฉันไม่ได้ขึ้นหลายวันเลยเนี่ย อาทิตย์หนึ่งได้แล้วนะเนี่ย อืม ตามบ่ายนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับ สัญญาณเน็ตนะคะ ก็น่าจะเป็นกับสภาพอากาศด้วยนำที่ค่าแดชบอร์ดให้ขึ้นยืนยันไลฟ์สดนะคะเนาะ มีเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาทักทายพูดคุยในห้องไลฟ์สด ยังไงจะกลับ ไปเยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณเจเจค่ะ คุณจำนงบอกว่าแวะดูเมนูตรงรูปภาพครับ แต่ถ้ามาก็ยินดีต้อนรับ <laughs> ช่วงเย็นก็ วันนี้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยจะมีงานขาวดำก็เลยไม่สามารถเข้าไปในห้องไลฟ์ถ้าเกิดไม่ขึ้นหรือว่าไม่ทำมันก็ไม่หายจ้ะ มันก็ไม่หายจากค่าแดชบอร์ดเนาะ <laughs> ไม่ต้องอธิบายก็ได้จ้าสบายนะคะ จะพยายามไลฟ์สดยืนยันตัวตนทุกอาทิตย์นะคะ แต่ว่าต้องรอ ค่าแดชบอร์ดแจ้งธนาภานะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดมานาน <laughs> วันนี้ก็ขึ้นตามค่าแดชตัวเองตามค่าแดชบอร์ดให้ขึ้นนะคะ แล้วก็ พูดคุยทักทายกับครีเอเตอร์ทั้งมือเก่ามือใหม่นะคะ ท่านใดมีคำถามก็ คุณจำเริญผ่านเกณฑ์แล้วใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะคุณอุบล คุณจำนงก็บอกแวะมาทักทายค่ะ ค่ะ ตามสะดวกค่ะ ปกติน่าจะเห็นนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเห็นทุกคอมเมนต์เลยอ่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่คุณเจเจไปเนาะ คุณละพีพัฒน์บอกใช่ค่ะเนาะโอ้ใช่ใช่ หาคอนเทนต์ไม่ยากแต่หาคอนเทนต์ที่โดนใจท่านผู้ชมคอมเมนต์แล้วก็ตามหน้าฟีดช่องวิดีโอไปให้ครบทุกช่องนะคะ เพื่อที่จะ ไม่ได้ยึดช่องใดช่องหนึ่งในสำหรับวันนี้ที่ไหนฝนตกมั่งไหมคะ ฝั่งโคราชตกเมื่อคืนนะคะฝนน่าจะว่าสวัสดีครับค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดธนาภานะคะ ถามตอบถามตอบบายธนาอ๋อคุณจำนงบอกจะเปิดร้านสาขาเก้าเร็วๆนี้โอ้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ค่ะค่ะ เนาะ เออเวลาเราขึ้นไลฟ์สดเรา ไม่สามารถที่จะแจ้ง คุณจำเริญนะคะคุณจำเริญก็ทักทายคุณกำพลค่ะนะคะคุณกำพลก็ทักทายพี่เชฟเงาะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เสนออ่าคอนเทนต์เมืองคุณย่าโมนะคะช่วงนี้ก็ มีการกลับไปเยี่ยมนะคะเนาะ คุณพันทิพย์บอกว่าดูให้คุณอูตลอดสิ่งดีๆสองคลิปพัฒนา เชฟง้อถามว่าถ้าลงคลิป สามสิบ สี่สิบ วินาทีแรก ดูสองใหม่นะคะ คุณพันทิพย์ก็ทักทายคุณต้อยเลิฟนะคะต้องครีเอเตอร์มืออาชีพก็ เป็นกำลังใจให้นะคะพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า มีอะไรใหม่ๆเข้ามาทักทายพูดคุยในห้องไลฟ์สด ยังไงจะกลับ ไปเยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากเลยค่ะคุณเจเจค่ะอบอ้าวนิดหน่อยนะคะแต่ว่า มันมีฝนตกช่วงบ่ายๆเนาะคุณต้อยเลิฟทักทายคุณเจเจค่ะทักทายยามบ่ายนะคะ ยินดีนะคะแล้วก็รู้สึกดีใจนะคะที่มีเพื่อนๆแวะเข้ามาทักทายนะคะ แจ้ง วันอังคาร สัปดาห์นี้ระบบแจ้งวันพุธอืมขยับไปได้ห้าเลยเหรอคะกทมห้าตอนตีห้าใช่ไหมคะ อ๋อแสดงว่าน่าจะตกไล่ๆกันเนาะโคราชน่าจะตกเมื่อคืนค่ะเอ้ย ระเบียบทักทายคุณจำเริญนะคะคุณระเบียบก็ทักทายคุณ อ่า เออ ดีค่ะเพราะว่าก็จะพยายามอ่า ไปให้ทันนะคะแต่มันไม่ทันอ่ะเนาะคุณระพีพัฒน์ตามระบบ นะคะให้ยืนยันขึ้นไลฟ์สดในวันนี้นะคะธนาภามารายงานตัวแล้วคนสวยสวัสดีเช่นเดียวกันค่ะยินดีต้อนรับค่ะคุณจำเริญก็ ทักทายคุณพันทิพย์นะคะทักทายจับไม้จับมือกันได้นะคะสมอง คลิปพัฒนาสมองดี ชมตลอดจ้าโอ้ยขอบพระคุณมากเลยค่ะขอบพระคุณมากก่อนให้ขึ้นไลฟ์สดนะคะขอบคุณมากนะคะที่แวะมาทักทายไม่ทราบว่าคุณเจเจรับชมไลฟ์สดจากที่ไหนคะธนาภาเนี่ยลองเปลี่ยนมาดูอีกช่องหนึ่งนะคะช่องวิดีโอช่องวิดีโอตรงนั้นน่ะที่ระบบนำส่งเนาะเราสามารถจะสด คือไม่อยากกวนเพื่อนช่วงเวลากลางคืนเนาะช่วงเวลาเดิมที่ตัวเองไลฟ์เนาะเพราะว่าทางที่จะตามคอมเมนต์ไม่ทันนะไม่เหมือนอ่าเลขาเธอนะเขาแบบหูตาไวนะ <laughs> หลังๆมานี่ค่อนข้าง มาแล้วมาแล้ว <laughs> ครีเอเตอร์ใหม่ป้ายแดงแน่นอนเลยสวัสดีค่ะคุณจำเริญ การกลับไปเยี่ยมนะคะเนาะ คุณพันทิพย์บอกว่าดูให้คุณอูตลอดสิ่งดีๆสองคลิปพัฒนาสวยธนาภาถ้าเกิดว่าเจอ จากช่องวิดีโอนะเห็นทุกคลิปนะคะแต่ว่า เพื่อนแล้วไม่เห็น ละครในคลิปนะคะ ก็อยากจะตอบคุณเพื่อนๆที่ถามอิน